โอเคครับผมก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับ Minecraft นะครับ EP 2 เนาะ
ครับ ใช่ครับผม
โอเคมันก็มาเอาชีวิตรอดต่อจากคลิปที่แล้วนะครับไปเดี๋ยวกูตัดไม้ก่อนเพื่อนมึงทำอะไรเหรอ
โอ้ น้องชาย ใช่ครับพี่ชาย ตกปลาอยู่ครับ
อ๋อโอเคครับน้อง
ไอ้เพื่อนขอทอดอันหนึ่งอะ
กูจะหาจากไหนให้อ่ะ
ขุดทอดมาเนี่ยเอามาปักที่กู
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงไก่มันตกลงมาไก่มันเดินออกมาเพื่อน
กูกลัว กูกลัว
ทอดมีอยู่กำลังเอาไปให้
เอามา
เอาไป
ลากออกมาเป็นไหมเนี่ย
ลากไม่เป็นอ่ะกูทำได้แค่โยนอ่ะมันลากไงวะ
ก
อ๋อโอเคไปละ
ดเนี่ยแล้วก็ดึง
โอเค แต่เพื่อนเมื่อไหร่มึงจะสร้างบ้านงั้นกูสร้างเองอะ
มากูขอสร้าง
ดีอะดีจริงๆเฮ้ยเจอ creeper ด้วยเว้ย อันไหน เฮ้ยกูเฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดนลุมกูเจอทั้ง creeper ทั้ง skeleton เลยเพื่อน creeper มันมาตรงกล่องเราแล้วอะ
ชิบหายแล้วนะ
creeper มันฉลาดไหมมันจะเดินตกหลุมไก่ไหม
ถ้าอย่างนั้นเหี้ยเดิน
<laughs> มันตกเลยไอ้เหี้ยมันตก
สี่เหี้ยมึงทำครัวอะไรมึงเนี่ย
มันอยู่ในหลุมไก่ ไอ้เหี้ยมาจากการที่กูเดินล่อมันอยู่กูเดินหนีมาไง มัวแต่ตกปลาอยู่นั่นแหละไอ้สัส โอ๊ยเจ็บ มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ากูอยากตกปลาบ้างอ่ะมึงครับที่ตกปลาให้กูบ้างดิ
หาสติ้งอีกอันหนึ่งอ่ะ ยังไม่ได้ปลากูไปเลยเหี้ย
ทำไมมันได้แต่ปลาเหี้ยเนี่ยวะ ปลาอ่ะ
นี่มึงดูกูตกปลาหน่อย
ฮัลโหลเพื่อน
ฮะ อะไร
กูนึกว่ากูหลุด มึงเปิดกล่องอยู่ เพื่อนกูอยากได้บ้างอ่ะที่ตกปลา
หา มึงมีสติงอันนึงไหมเดี๋ยวกูทำให้
แป๊บนึงเอ้ยเพื่อนมันคราฟยังไงอ่ะว่าแต่มันต้องใช้โต๊ะคราฟไหม
สองอันเพื่อนใช่
ใช้อีกไอ้สัตว์
ต้องใช้สติงสองอันมึงต้องล่าแมงมุมอ่ะอีกตัวหนึ่ง มึงมีไหม
แล้วในกล่องอ่ะมีไหม
สติงอ่ะ
กูต้องเดินกลับไปดูอีก บ้านก็ไม่สร้างไอ้สัตว์มานั่งตกปลา
เดี๋ยว EP หน้าไหมสร้างบ้านกัน EP หน้าสร้างบ้านกันไหม
แล้ว EP เนี่ยเอ้ยโอ้โห creeper กูกลับมาบ้านกูเจอ creeper กูละตกใจ
EP นี้เรามาทำอันนี้ก่อนไง ก็ตกปลาไงเพื่อน
อ๋อโอเค
อุ้ยสมุด enchant เย็ดมาก
แล้ว stick มัน craft ไม่ได้เหรอวะ stick มัน craft ไงวะเนี่ย
สวัสดีครับได้ออกมา
อ๋ อเห็นแล้ว
เพื่อนกูมีอะไรจะอวด
นี่ไงเจอแล้วที่ตกปลา
กูมีอะไรจะอวด กูมีอะไรจะอวดนี่เป็นไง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 นี่มึงดูดินี่โอ้ย
มันตกไงวะ
อย่าดึงดิมึงดูหน่อยสิ
ว่าแต่มันสมุดอะไรวะเพื่อน
นี่ มี protection กับ อะไรเนี่ย P คลิก Free running เหรอ ไม่ใช่ดิ
Infinity หรือเปล่า
ไม่มันเป็น เหมือนพวกรองเท้าอ่ะใส่ในรองเท้าอ่ะเอออันนี้ใส่รองเท้าคุ้ม
ใส่ในรองเท้าเหรอ ที่มันเดินบนน้ำไหมว่าแต่ PE มันมีที่มันเดินบนน้ำไหม แล้วมันจะกลายเป็นน้ำแข็งอะ
มี แล้วมึงมาตกที่เดียวกับกูนี่นะ
เยส แล้วมันดูยังไงวะเพื่อนต้องรอจุ่มเหมือนเดิมใช่ไหม
เดี๋ยวมัน ไม่มันจะมีเส้นหยักๆเข้าไป
หา
แต่เราเนี่ยอันนี้คือของกู ปั๊บได้เบ็ดตกปลามาอีกอันหนึ่ง
ได้เบ็ดตกปลา
เออ เอาของมึงมาละกดจุ๋มกด
ปั๊บ สวยปลากูหาย
ได้กู <laughs> เดี๋ยวกูทำตรงนี้เองเพื่อน
โอเคสวยสวย
โอเคนะ
นั่งตกครับผมเฮ้ย creeper ไอ้เหี้ย กูเห็น creeper ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวมึงต้องไปเคลียร์ creeper ที่มันอยู่ในเล้าไก่อะ
เออ
เงียบปิดเลยเหี้ยปลา ปับเอ้าไอ้เหี้ยกูมัวแต่มองมึงอะโอ้โห ปลากู
โน
เดี๋ยวแข็งมันนะโอเคมา ปลาอะไรเหี้ยเอ้ยมาแล้วปับ
อันนั้นมาแล้ว
เฮ้ย
เอ้ยอ๋ออันนั้นกับดัก
ฮุก อะไรวะ อ๋อไอ้ที่มันเอาไป
ที่เป็นกับดักอะ ที่ใช้กับสติงอะ
วางเชือกใช่ไหมที่มันเอาเชือกวางข้างๆ เอาเราเหมือนกลไก
มาแข่งตกปลากัน
มาดิ
EP นี้
เฮ้ยงั้นมึงสร้างคนละกล่องเลยกล่องนี้ถือว่าโมฆะเริ่มใหม่เลย ทุบออก
อ๋อแล้วกูตกมาทั้งหมดอ่ะ
ก็กูเพิ่งมาไงเพราะนั้นเริ่มใหม่มีไม้ไหมวะนี่ไงกูมีไม้อยู่
เดี๋ยว เอ้ย
เอ้าไอ้เหี้ย
อ่ะ
ไอ้ชัย
ฮะ
เอาไปอันนี้กล่องมึงกล่องกับดัก <laughs> กูเพิ่งคราฟ
ทำไมอ่ะ
ก็มันเป็นกล่องกับดักไงมันเอาไปผสมกับเชือกอะ
โอ้ย
นั่นแหละใช่กล่องมึงเอาไว้ใส่ปลาเดี๋ยวกูครับกล่องใหม่ แข่งกันดีกว่ามาได้ละคนละกล่องกันเลยเอ้า อ๋อเอาไปแอบด้วยเว้ย
แล้วทำไมมึงเอาปลาของกู12ตัว17ตัวไปไอสัตว์
ไม่นับไงไม่นับ
แล้วอยู่ที่ตัวมึงอ่ะ
ปลา งั้นเดี๋ยวสร้างกล่องกลางเอาเหี้ยไม้หมดใช่
อันเดี๋ยวกูสร้างไง
กูสร้างกล่องกลางไม่ได้อะมึงสร้างกล่องกลางไว้
ไอ้กล่องส้นตีนนี่ไปไกลดิ
ในวันที่ฝน
ก็ไม่ต้องแคร์เรื่องคำหยาบนะครับทุกคน
ครับแม่งก็มีทุกคลิปแล้วแหละ
ก็ โตๆกันแล้วเนาะ
มันก็มีทุกคลิปแล้วเนาะ
โตๆกันแล้วเนาะ
ถ้าเกิด ฟังทนไม่ได้ก็ตายซะนะ <laughs> เอ้ย
โตๆแล้ว
มึงโยนกล่องทิ้งน้ำเหรอเพื่อน
กล่องนั้นมันใช้ไม่ได้
มันคือกล่องกับดักใช่ไหม แล้วมันใช้ไม่ได้อะ อุตส่าห์ครับเฮ้ยแม่งมีแอปเปิลตกไอ้เหี้ยกูหิวเลย ไอ้เพื่อนมึงมีหินเยอะไหมมึงครับที่เผาดิเอามาเผาปลากินดีกว่ามะเอ้ยมึงวางทอดฝั่งกูให้หน่อยดิเพื่อน มึงครับอันนี้หน่อยดิที่เผาอะ
แป๊บหนึ่ง
เตาผิงอะ
ไม่มีหินแล้วเพื่อน
อ้าวโอ้โหดีเอาหินไปสร้างเหี้ยนี้หมด ไปเพื่อน
ประติมากรรมสรรสร้างโลกไอ้เหี้ย
ไป ไป เจอแต่ดิน โอเคเพื่อนเดี๋ยวขุดเอง มารับกูด้วย มึงสร้างเป็นบันไดขึ้นให้หน่อยดิ
กูอยากรู้
กูสร้างกันตายเลย
ไม่ต้องเอาบล็อกต่อขึ้นมา
กูไม่มีบล็อก
หย่อนลงไป
ไม่เป็นไรกูมาแล้วกูมาแล้ว เฮ้ยเฮีย เอากล่องทุบ โอ้ทรหดชิบหายเลย มันลึกดีเนาะ โอ้โหเพื่อนกูเจอแสงสว่างไอ้เหี้ย อารมณ์เหมือนเจอแสงสว่างของชีวิตอะ
โอ้โหขนาดนั้นเชียว
ว่าแต่อันไหนกล่องมึงนี่มึงครับกล่องมึงยัง อันนี้กล่องกลางกันไอ้กล่องกับดักเนี่ยกูใส่ปลา เนี่ยปลามึง เดี๋ยวกูครับเองไอ้เตาเผา โอเคกูครับแล้วกูครับแล้ว โอเควางแล้วเดี๋ยว
อันนี้กล่องกูนะ
เผาเฮ้ยชัยมึงมีอันนี้ไหมเอามาเผาปลากินมา
นี่กล่องกูนะ
มีไหม
โอเคได้ได้
กูเผาแล้วกูแต่ว่ากูมีแค่เนี้ย ปลาไม่มีตั้ง10 กว่าตัวไป ตกต่อดีกว่าไป
มา แล้วมึงไม่ถมด้วยนะอีเวนนี่ กูบอกให้ถมก็ไม่ถม
เอ้า
นี่
<laughs> หยุดไว้
ง่ายๆสัส
ถมมึงคือการปิดบนอันเดียวนะ
แล้วมึงอย่าเอาดินไปอย่างนั้นมันไม่สวย เดี๋ยวอีวีหน้ากูทำไอ้นี้ให้
โอเคเพื่อน
ทำที่ตกปลาที่สวยที่สุดในโลกให้
นี่กูสูงกว่ามึงด้วย
มันโก้มากไอ้เวน
ยิ่งสูงยิ่งตกได้ดีนะครับจำไว้นะทุกคน
คำเชื่อ มัวๆครับอย่าไปเชื่อมัน
เฮ้ยฝั่งนู้นเป็นฟักทองไอ้เหี้ยเพิ่งเห็น
ได้ประโยชน์
อ้าว โอ้โห
แล้วทำไมไปหามึงไม่มาหากู
สวยปลาแดงด้วยปลาแดงอ่ะแดงก่ำอ่ะ
<laughs>
ปลาตาแดงเอ้ยตัวแดงแต่เอาไป
มาแล้ว
ถังขยะเอ้ยอะไรวะว่างเปล่าเอ้ามึงโง่มึงตกไม่โดนใช่ไหมนะ
เอ้ย
กูอยากตก creeper ว่ะแต่อยู่ไกลเกิน กูตกไกลไปบอกวะปลาเงียบเลยเฮีย เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว งับเข้าให้ ปลาทอง ตัวบักเอกเลย
รอบที่สอง เฮ้ยกูเริ่ม
กู2 ตัวแล้วอ่ะเพื่อน
แต่ก็โชคดีมีแบบสมุดเอนชาร์ตอะ
เย้
ก็
เฮ้ยมาอีกมาอีกเอ้ย ปรับเอาไว้ ตัวที่สาม
ของมันมาดีจังวะทุกคน
<laughs>
ทำไมของกูไม่มามั่งเลย
ผมบอกอยู่นะครับว่ายิ่งยืนสูงยิ่งไอ้นี้
มาแล้ว
<laughs> มึงทำเหี้ยอะไรฮะ มันกดพลาดหรือว่ามันอะไรหรือว่ามันเฟล
กดพลาดอะ
อ๋อ
ไอซี่ของมึงมาแล้วโอ้โหมาอย่างไกลอย่างนี้
มาแล้ว ปรับปลาทองอีกแล้ว
ปลาทอง
ปลาทองตัวบักเอกจริงๆเกมนี่
รอฟิต
ปลาเหี้ย
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหตะขอว่ะยึดแม่ตะขอ
ต่อแก้วเบ็ด
เอาเรื่องนะครับเอาเรื่องดีจริง
พานี่แข่งตกปลากันนะ
ๆจัดไปครับเขาไม่ต้องสร้างบ้านแล้วอยู่เวนเฮ้ยมาแล้วของกู
เฮ้ยของใครของมึง
ปรับปลาทอง
ปั๊บปลาอีกแล้ว
เฮ้ยกูหิวไอ้เหี้ยเอาปลาย่างมาแต่ไหนนี่ เยสปลาเพิ่มทั้งสองครึ่งเลย เยอะว่ะคุ้มชิบหายเลยตกปลา สวยครับสวย มันมีแบบว่าตกเจอออฟตกปุ๊ดอะไรนี่ไหมปลาหมึก ครับเพื่อนมีไหมวะ
ขออีกที ขออีกที
ออฟตกปุ๊ด <laughs> ปลาหมึกไง มีไหม
อ๋อบอกไม่มีไม่มีไม่มี
มีแบบว่าเมกาโลดอนไหม เหยื่อก็ไม่มีเกมนี้มันไม่มีการใส่เหยื่อเนี่ยตรงเบ็ดอะ ใส่หนอนอะ เอ้ย
ของมึงสิของมึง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 
ของกูโอ้โห ปรับปลาทองเอ้ยมันได้ปลาเดียวเลยเฮีย ยิ่งไกลยิ่งเฮียยิ่งไกลแม่งมีแต่ปลา กูอยากได้ปลาแบบว่าโหดๆอะปิรันย่ากูอยากได้ปิรันย่ามีไหม มีไหมเพื่อนปิรันย่า
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยมาแล้ว
เอ้ยแต่มันมีปลาใต้น้ำเลยปลาว่ายน้ำปลาว่ายน้ำใต้น้ำเลยมันมีอยู่เพื่อน
ปรับ แล้วปลาที่ไหนเขาไม่ว่ายน้ำวะ
ที่มันเห็นตัวตนอยู่ในน้ำอะแล้วไปฆ่าได้เนื้อปลาด้วย
โอ้โหนางเงือกอะนะ ครับเพื่อนนางเงือกกัน
ดำน้ำกับกูไหมล่ะ
ดำน้ำ
ดำน้ำไหม
โอ้โหตื้นแค่นี้บอกดำน้ำ ไปเพื่อนไป เราไปตกปลาในน้ำเลย
ไปเพื่อนมาเดี๋ยวกูพามา ทางนี้ทางนี้เตรียมดาบไว้ด้วยนะ
ไหนวะ อ้าวแล้วมึงไปตรงที่กูตกเอ้ยมาแล้วปลากู ปั๊บโอ้โหปลาแดงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว กูเตรียมดาบแล้ว
โอเคดำมาใต้น้ำแล้ว
แล้วกูว่ายไม่เป็นนะไอ้เหี้ย
นี่ไงไอตัวที่ฆ่ามึงตอนแรก
เฮ้ยกูว่ายเฮ้ยเพื่อนกูว่ายน้ำไม่เป็น ไอ้ชายมึงหาย
กดวิ่งกดวิ่งสองครั้ง
เห็นแล้วโอ้ยปลาสีแดงเย็ดแม่
กดวิ่งสองครั้ง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยตัวเฮียนี่อีกแล้วใช่ไหม
อ๋อโอเคเห็นแล้วเฮ้ยชายหลังมึงเจ็บ สวย สวยเจ็บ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 สวย
โอเคตาย
ดำต่อ
โอเคเรามา ล่าปลากันนะครับ
เฮ้ยปลาหมึก ปลาหมึกพ่นดำ
โอเคกูได้ปลาแล้วเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยชายกูเจอซอมบี้อีกแล้ว
มาแล้วเพื่อน
เฮ้ย น้ำหมด ฟองอากาศไอสัตว์จะตายเอ้ยมันมาหากูตายตายตาย ใช่กูเจอปลาสีแดงอ่ะ อ๋อมัน
ฆ่าไดเนอร์ปลา
สวย ควบคุมยากยาก สวย โอ้กูจะตายเฮีย รู้งี้มึงไม่ต้องไปนั่งตกปลาหรอกมึงมาล่าปลาดีกว่าเยอะนะ
ไม่คือกูอยากได้ของไงเพื่อน
อ๋อ
มึงเห็นไหมกูได้กระสมุดเอนชาร์ตว่าตกปลาเนี่ยนะ
มันมีโอกาสได้อย่างอื่นนะเนาะ
creeper เห็นกูแล้ว
เจอแต่ปลาแดงแดงเนี่ยอุ้ยเฮีย creeper กูเอ้ยวัวใช่เพื่อนอุ้ยหมูฝั่งนี้แม่งอุดมสมบูรณ์ว่ะมีฟักทองด้วย
เนาะ
กูแงะฟักทองกลับบ้านดีกว่าเอาไปปลูก เออเรา
ซีมึงหาดีๆมันมีเรือใต้น้ำด้วยนะ
เยสใช่เหรอเดี๋ยวนึง
เรือจมใต้น้ำมีสมบัติ
กูขอแงะฟักทองไปสักอันสองอันก่อนเปลี่ยนเป็นเมล็ด4อันโอเคกูเอาเป็น4อันพอกูเอาไปอันเดียวไอ้ชายมึงไปเอาอ้อยมาด้วยเดี๋ยวกูเอาเองก็ได้วะ แลดูมึงไม่ค่อยสนใจเลยฮะ
เฮ้ยวัวเอ้ย แกะ
สวยเอามาครับที่ดิน
ฆ่าไม่
ที่ดินเหี้ยอะไรล่ะที่ดินเอ้ยไม่ใช่ที่นอน ทำไมมึงไม่ตัดขนอะไรอีโง่เฮ้ยมีอีกตัว
มีเหล็กไหมไรโง่
งั้นเดี๋ยวกูไปเอาอีกตัวมา
ท่านนี่เราเหมือนคนป่าอย่างเงี้ย
แกะ
ไรล่ะ
ตีแบบไม่คิดติคอลได้แล้วตัว
อุ้ยเบอร์รี่เบอร์รี่เบอร์รี่
เดียว
เบอร์รี่
เอ้าเหี้ยกูตีทั้งต้นเลย
ไม่กด หนึ่งครั้งกดหนึ่งครั้ง
อ๋อ อ๋อ
เอาไปปลูกซีเอาไปแต่อย่าโดนหนามมันนะ อย่าโดน
กูโดนไปแล้ว
กดย่อกดย่อกดย่อ
มันก็ไม่เห็นเจ็บนี่มันเจ็บนิดเดียว
มัน
เนี่
กินอร่อยนะ
ยชายดูดิกูไม่เห็นเจ็บเลยนี่หรือเปล่า
อันนี้ต้นที่มันต้องต้นที่มีลูกอ่ะ
อ๋อ อยากกูอยากโดนว่ะ เอ้า โอ้ยเบอร์รี่เบอร์รี่
ช่วยกูหน่อยเพื่อนออกมาแล้วไปเราไปปลูกที่บ้านกัน
เอ้าเฮียกูว่าโดนกูว่าลง เจริญนะโอ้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  กูละท้อนะครับกับ EP นี้โอเค
ไป
สำหรับ EP นี้ก็ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดอยากติดตามก็รอ EP หน้ากันเด้อเฮียกูท้อจริงเลย